โอเคขอกล่าวสวัสดีวัยรุ่น ArenaBreakout หรือว่าวัยรุ่นโดนดาทางออกกันทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคย32 December กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยคลังแสงโดยการเล่นปืนพก Desert Eagle นั่นเองนะ บอกกันเลยว่าในเกมจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับนะใครรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กันนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนั่นเองนะ โอเค ในตอนแรกเนี่ยผมจะมาเปิดประตู1นาที40กันนั่นเองนะครับ บอกกันเลยว่าจะได้เข้ากันแบบดีๆหรือเปล่า อันนี้ผมขอออกความเห็นสักนิดนึงนะครับ โดยความรู้สึกส่วนตัวผมว่าในคลังแสงเล็กหรือว่าคลังแสงใหญ่เนี่ย rate drop เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะ ผมว่างั้นนะ นี่แหละครับ เวลาผู้เล่นคลังแสงเจอจะเจอบอทแบบนี้เลยนะ เขาจะยิงใส่เราแบบรัวมากเลยนะครับ เวลาเราเข้ามาในคลังแสงได้เนี่ยก็ฟาร์มให้หมดทุกอย่างนะครับ เราจะได้ออกไปแบบอิ่มๆเลยนะ โอ้โหแว็บแรกสี่ช่องนึกว่าถ้วย โอ้โห ไม่ใช่นะครับ ในตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นบอทนะครับ แต่พอดูจากอวตารของเขาแล้วนะ ไม่น่าใช่บอทนะครับ
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเก็บยาแก้ปวดมันหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ยาแก้ปวดผมเนี่ยค่อนข้างจะใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค เรากำจัดเพื่อนเขาไปได้2คนนะครับเพื่อนๆ แต่ระหว่างนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูจะมีการกดเรือชูชีพใต้ดินไปแล้วนะครับ ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้สังเกตนะ เพราะว่ากำลังวิ่งบวกกันอยู่นั่นเอง
And make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could fast, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time?
เป็นไงกันบ้างฮะ โอ้โห จัดการไปทั้งทีมเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมว่าปืนพก Desert Eagle เนี่ย ถ้าเราใช้กระสุนที่แพงที่สุดเนี่ย โอกาสที่เราจะจัดการเขาในชั่วพริบตาเนี่ยก็แป๊บเดียวเองนะครับ แต่ก็ต้องพูดก่อนว่าถ้าเราไปเล่นในส่วนของโกคลังแสงใหญ่อะไรเงี้ย อาจจะเจอเคสใหญ่กว่านะครับ ด้วยความที่ค่าน้อยก็อ่อนประสบการณ์การเล่นคลังแสง อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าแจ้งเตือนเนี่ยคือการปล่อยท่าเรือไปเรียบร้อยแล้วนะ ไอตอนนั้นผมก็คิดว่ามีคนไปกดสวิตช์แล้วก็แบบเตรียมออกนะครับ ก็เลยแบบหาใหญ่เลย ตอนที่ผมลงมาเมื่อกี้เนี่ยผมก็แอบตกใจอยู่เลยนะครับ เพราะว่าทำไมบอทถึงไม่ไปที่เรือชูชีพนะ เพราะปกติเวลามีใครกดเรือชูชีพเนี่ยบอทจะชอบไปกองกันตรงนั้นนั่นเอง ในตอนนั้นน่ะผมก็ยังระแวงอยู่นะครับว่ามีคนอยู่ในคลังแสงหรือเปล่า แต่จากที่ผมเดิน survey ด้านล่างมาแล้วก็เช็คตามที่ต่างๆเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยตีความไปว่าไอ้แจ้งเตือนนั่นน่ะเป็นการที่แบบว่าเขาปล่อยท่าเรือแล้วก็เขาเตรียมถอนกำลังไปแล้ว แต่ในอีกสถานการณ์หนึ่งหรือว่าสันนิษฐานหนึ่งผมว่าเขาน่าจะทำการกดสวิตช์แล้วก็มาบวกกับผม แล้วทีนี้เขาก็ตุยนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดบ่อยหน่อยต้องขออภัยเพื่อนๆที่ชอบดูเกมเงียบๆกันนะหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเคลียร์ของแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้ดูคลิปกันยาวๆไปเลยนะครับ ในระหว่างก่อนที่ผมจะเก็บตัวสุดท้ายนั้นผมก็ลืมนะครับว่าทำไมมีเกาะ5แล้วผมไม่ยอมเก็บนะแล้วที่มันฮากว่านั้นก็คือเกาะ4ของเราเนี่ยใกล้จะพังแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ 20% กว่าๆนะ หลังจากตอนนี้เนี่ยผมก็จะทำการออกตรงทางอุโมงค์นั่นเองนะเพราะผมได้เช็คแล้วนะครับว่ายังไม่มีการกดไปนั่นเอง แต่ก็บอกกันเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนอีกอันนึงเลยที่ผมยังไม่รู้ในคลังแสงนะ ใช่แล้วครับผมกดผิดสวิตช์นั่นเองนะเพื่อนๆ ไอตอนกดออกเนี่ยก็โอ้ยดีใจแล้วลอยลำแล้วโอ้โหเตรียมไปอุโมงค์เคลียร์บอทแล้วก็ออกกันได้เลยนะแต่จริงๆแล้วมันกดผิดสวิตช์นั่นเอง แต่ก็ยังโชคยังดีนะครับที่ทางออกตรงอุโมงค์เนี่ยใช้เวลาแค่3 นาทีนะถ้าหลังจากนี้เนี่ยผมรู้ตัวไวเนี่ยก็ยังกดทันอยู่นะครับ แต่บอกกันเลยว่าช่อง3ของ December เนี่ยไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังกันแน่นอนนะครับเรื่องอะไรเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็กดสวิตช์ถอนกำลังเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ แต่ว่าผมจะไปทันหรือเปล่า หรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็รอชมกันได้เลย
ชีวิตแม่มันช่างหนักหนา
ผมโดนบอทยิงตุย <laughs> โอ้ยจะรั่ว โอเคผมนะใครชอบในส่วนของคลิปนี้นะก็ บทเรียนที่2ของทางแสงเลยอย่าประมาทกับบอทนะครับโอ้โหไม่น่าเลยว่ะ <laughs> โอเคผมวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อความ เป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของช่องนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวคนดูด้วยนะครับจะได้ออกร้านออกแสงกันนะแล้วก็ไม่โดนบอทยิงแบบผมนะ
Nice.